ปีนี้อากาศร้อนมากเลยเนาะพี่บิว
อืมจริงด้วยไม่รู้ว่าโลกเกิดอะไรขึ้นทำไมอากาศถึงได้ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเนาะ
เห็นเขาบอกว่ามีคนใช้รถมากขึ้นปล่อยควันพิษมากขึ้น อากาศเลยเสียทำให้โลกร้อนขึ้นอ่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นเราเลิกใช้รถกันเลยดีมะจะได้ไม่เป็นการทำอากาศเสียด้วยไง
เออไอ้ที่บอกจะเลิกใช้รถเนี่ยมันก็เป็นหนทางหนึ่งอะนะแต่ลุงมีหนทางที่ดีกว่า ใช้รถด้วยแล้วโลกก็ไม่ร้อนด้วย
โอ้โหมีวิธีได้ด้วยเหรอคะคุณลุง
เราก็ใช้เชื้อเพลิงชนิดที่ไม่ไปทำลาย บรรยากาศของโลกสิ เราไปหาเชื้อเพลิงอย่างอื่นทดแทนน้ำมันเบนซินหรือดีเซลเพราะเชื้อเพลิงทดแทนบางชนิดเนี่ยนะเมื่อเผาไหม้แล้วให้สารพิษน้อยกว่าน้ำมันเบนซินและดีเซล
แล้วเชื้อเพลิงทดแทนมีอะไรบ้างล่ะครับคุณลุง
มีตั้งหลายอย่างเลยล่ะในเมืองไทยที่นำมาใช้กัน ก็ได้แก่ก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แอล พี จี
คุณลุงคะแล้วรถที่ใช้น้ำมันแล้วสามารถจะเปลี่ยนมาใช้เป็นก๊าซได้ด้วยเหรอคะเราต้องทำยังไงอะคะคุณลุง
รถยนต์ทั่วไปที่จะปรับเปลี่ยนมาใช้ก๊าซได้นั้นนะนะ จะต้องปรับจังหวะการฉีด เชื้อเพลิงจังหวะการจุดระเบิดให้เหมาะสมเพราะเชื้อเพลิงทดแทนที่เป็นก๊าซจะมีการหล่อลื่นต่ำทำให้ชิ้นส่วนเครื่องยนต์สึกหรอได้ง่ายถ้าปรับจังหวะไม่เหมาะสมไง
ค่ะ
ใครรู้บ้างว่าไอ้ก๊าซ แอล พี จี เนี่ยมันเป็นยังไง
บิวรู้ค่ะก๊าซ แอลพีจี เป็นเชื้อเพลิงไฮโดรคาร์บอน มีโพรเพนและบิวเทนเป็นสารประกอบ ก๊าซชนิดนี้จะได้จากการกลั่นน้ำมันดิบ เหมาะที่ใช้กับรถที่เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินค่ะ
เก่งนี่พวกเราใครรู้บ้างว่ามีรถอยู่กี่คันที่ใช้ก๊าซ แอล พี จี เป็นเชื้อเพลิง
ทั่วโลกมีประมาณสามล้านคันและในประเทศไทยส่วนใหญ่ จะเป็นพวกรถแท็กซี่ที่ใช้ก๊าซอะครับ
อืมคุณลุงคะ แล้วทำไมการใช้ก๊าซเป็นพลังงานทดแทนน้ำมันถึงไม่เป็นที่นิยมล่ะคะ
การที่รถยนต์ทั่วไปเนี่ยนะยังไม่นิยมใช้ก๊าซเนี่ยมีอยู่หลายสาเหตุด้วยกัน ก๊าซ แอล พี จี เนี่ยมีความหนาแน่นของพลังงานต่ำทำให้สิ้นเปลืองมากกว่าน้ำมันเบนซิน
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ
เป็นไงเด็กๆวิธีการใช้รถแล้วไม่สร้างอากาศเสีย ในความคิดของลุงเนี่ยเป็นไง
ดีค่ะ
อืมดีครับแต่ว่าคุณลุงรู้เรื่องพวกนี้จากไหนล่ะครับ
โธ่ก็ไม่น่าถามเลยโป้ง ก็อ่านจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไงล่ะ
เล่มไหนล่ะก็จะได้ไปหาอ่านบ้าง
ก็เล่มที่ยี่สิบหกไงล่ะ